ด้วยความมั่นใจ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวจะให้เต้นโชว์เลย ครบไหมครับสีเหลืองครบไหมครับ สีส้มครบไหม ขาดหนึ่ง สีชมพูครบไหม มีสมาชิกกี่คน สีเขียว สีแดงปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่สิบที่ ความดีสกุลพร้อม ไม่ได้ยินความดีสกุลพร้อม สามสี่ โอ้สุดยอด เป็นไงครับทานข้าวอิ่มไหม เมนูมื้อเย็นเป็นอะไรครับ แกงอะไรนะ แกงฟักทอง โอ้โหอาหารโอ้โหสุดยอดเลยเนาะมีเบรกให้ด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปพี่ชาติจะ พวกเราฝึกกับพี่ชาติมาทุกเพลงแล้วเดี๋ยวช่วงเวลาสุดท้ายพี่ชาติจะมาดูซิว่า จะทบทวนได้ไหมจะจำได้ไหมถ้าจำได้ออกด้านหน้าเลยเนาะ อันนี้เป็นเวทีทุกคนเลยนะครับตรงนี้พี่ชาติขอเนรมิตตรงนี้ให้เป็นเวที การแสดงแห่งประเทศไทย นะครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง น้องนวล โอ้โห นี่เป็นน้องเอี้ยงอยู่นะครับส่งรอยยิ้มด้วยครับน้องนวล ก็กินมะนาว นอนหนาวนอนนิ่ง เอว ถ้าพี่ชาติเดินไปหาใครคนนั้นคือผู้โชคดีนะครับเอวไหล่ หัว ตบ หัวไหล่เอวตบเอวไหล่หัวตบหัวไหล่เอวตบตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งต้นตั้งตนตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่ศีลธรรมหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขเราเกิดจงได้ได้สุขสุขบัวพระวีทั้งหลายกันหลับจงปรบมือพัน ลอยเรือไปในทาราเห็นห้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวนลอยเรือไปด้วยกันหลายคนลอยเรือไปด้วยกันหลายคนเห็นน้อง สองคน นั่งหันหน้าเข้าหากันสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ต่อแต่นี้ไปจะเอาคนแพ้มาด้านหน้ แล้วพวกเราก็ร้องเพลงพร้อมๆกันหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ I am sorry จักรจี้หัวใจ I am ตกบันไดแล้วก็เป่ายิงฉุบ ใครแพ้ยกมือขึ้น ลุกขึ้นยืน โอ้โห คนแพ้พร้อมหรือยัง ปรบมือแปะแปะแปะปรบมือแปะแปะแปะตบตักปังปังปังตบตักปังปังปังหัวเราะห้าครั้ง แล้วก็ให้คน ชนะลุกขึ้นยืนอืม มันต้องสูสี คนชนะลุกขึ้นยืนด้วย อ่ะเดี๋ยวมันแพ้เสมอเหรอลุกขึ้นยืนทั้งหมดเลยลุกขึ้นทั้งหมดเลยอ่า น้องฟังนะพี่ชาติจะให้เวลาพวกเรา ให้เวลาพวกเราสามสิบวินาทีนั่งให้เป็นวงกลมนะ ทั้งหมดนี้จะมีแค่วงเดียวสามสิบวินาที จับเวลา เหลือเวลา อีก เหลือเวลา ทั้งหมดนั่ง นี่ โอ้โหนั่งได้ไหม ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่สองที ปรบใหม่สองครั้ง แล้วก็นั่งตัวตรงๆวินาทีต่อจากนี้ไปครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมอบเวทีนี้เข้าสู่บรรยากาศของการกิจกรรมนะครับ ค่าย นี่ปิดโครงการเลยครับค่ายถือว่าเป็นค่ายฝึกเนาะพวกเรานะครับให้เป็นเด็กเก่งได้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่ำคืนนี้ครับเราจะมีการแสดงสุดพิเศษเนาะแล้วก็จะมีการมอบรางวัล ที่โคตรพิเศษ เยอะมาก มาก็มาฟรีใช่ไหมรางวัลก็ได้ไปฟรีได้ทราบข่าวว่าเหมือนมีเงินรางวัลด้วยไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่โอ้โหพี่มิ้งบอกว่าใช่ โอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้เนาะเดี๋ยว ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับเดี๋ยวพี่ชาติก็คงจะได้มอบไมค์นี้นะครับเวทีนี้นะครับให้กับพี่อาร์มแล้วก็พี่จิ๊บนะครับมาดำเนินการต่อไปขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพี่อาร์มแล้วก็พี่จิ๊บด้วยครับ
อ่าครับผม สวัสดีน้องๆรอบข้างทุกคนนะครั
สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครั บผม
ค่ำคืนนี้
อ่าค่ำคืนแสนพิเศษเนาะบอกเลยว่าจะมีกิจกรรมสนุกๆมากมายกันเลยแต่ว่าพี่จิ๊บ
ใช่
ช่วงสายช่วงสายกับช่วงบ่าย
ต้องบอกว่าช่วงสายและช่วงบ่ายเนี่ยเราทำกิจกรรมมาเยอะมาก
อ่า ใช่ครับผมเป็นการเข้าฐานเนาะเข้าฐาน
มีทั้งหมดกิจกรรมคะเด็ก
ช่วงช่วงสายเข้าทั้งหมดกี่ฐาน ช่วงช่วงบ่ายล่ะ
ๆห้า
อ่าสิบฐาน
เป็นสิบฐานเลยนะวันนี้ ใช้พลังและ ความสามารถ
ใช่ เขาเรียกว่าต้องเค้นศักยภาพความเป็นทีมเนาะของทั้งห้าสีห้าทีมของเรา
ศักยภาพต่างๆทุกอย่างใช่ ทำให้เราได้เห็นบุคลิกของน้องชัดเจนมากแต่ละคน
ใช่ครับผมอืม ก็เขาเรียกว่าอะไรคือนอกจากจะเป็นกิจกรรมเนาะความสนุกที่พี่ๆได้ได้จัดให้เราเนาะเป็นเป็นการหล่อหลอมรายการเนาะให้เราได้มาเขาเรียกว่ารู้จักซึ่งกันและกันอ่ะ
รู้จัก อ่า
เอาพวกเราเอหรืออ๋อ อ๋อนะอ๋อนะอย่าเพิ่งเออกันนะโอเค นะมีกลุ่มไหน อ่ะมองหน้ากันมองหน้ากันอ่ะอยากจะส่งตัวแทนมาไหมผู้กล้าของเราในวันนี้นะเออเราผ่านกิจกรรมผ่านมาทุกฐานแล้วผ่านด่านต่างๆมาเดี๋ยววันนี้มาช่วยสรุปให้ฟังหน่อยให้พี่ได้ชื่นใจหน่อยว่า
สายตาน้องล็อกแรก
อ่า
ล็อกแรก
อ่า ปรบมือ โอ้โห ผู้กล้าของเรา อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับชื่อเล่นอะไร มาจาก
โรงเรียน
โรงเรียนอะไร อ่ะแล้วก็จะขอถามเสริมนิดนึง ทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่เออแล้วก็ค่อยเดี๋ยวค่อยให้พูดอ่ะอ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อ่ะ
นะไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้นะ
อ่า อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเตเต้ครับ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีครับ ได้เงินครับ
ได้ครับ
มีความสุขครับ
ความสุข
สองหกกับห้าครับ
I love money anything
ประทับใจคือเพื่อนๆมีความสามัคคีครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆมีความสามัคคีกันครับ
อ่าสามัคคียังไงนะ
สามัคคีช่วยช่วยเหลือกันเวลาเข้าฐานหรือทำภารกิจต่างๆครับ
มีน้องคนไหนที่เราอยากชมไหมก็แบบคนนี้แบบว่า
ชมทุกคนครับ
ชมทุกคนเลย
ให้เต้เต้ เขาเรียกว่าฝากอะไรสักเล็กน้อยหน่อย
ฝากก็ฝากโดยเฉพาะเด็กผู้ชายครับ อย่าไปมีเรื่องกันเลยครับ ไม่ได้เฟี้ยวครับ
เออ
จริงๆ จากจาก
แต่แต่บุคลิกน้องนี่เหมือนมันเป็นต้น
จากจาก จากใจผมเลยไม่เฟี้ยวจริง
เออ
จะผมให้กับพี่เต้เต้ของเราเลยครับก่อนไปก่อนไปเต้เต้เลือกสีหน่อยอยากฟังสี ไหนครับอ่ะ
ฟังสี สีเขียวครับ
สีเขียว อ่าขอเสียงปรบมือให้สีเขียวหน่อยครับ อ่า อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวแทนเนาะตัวแทนของกลุ่มสีลาวแล้วกันครับอ่ะมาเริ่มเลยแนะนำตัวหน่อยครับมาจากที่ไหนอย่างไรครับผม
ก็ผมชื่อ บุรพา ครับผม อยู่อยู่เรียนธรรมศาสตร์ครับของหลวงครับก็สวัสดีพี่ๆอบตท่านนะครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยครับครับผม ผมไม่อยากจะบอกที่อยู่ให้อะไรมากมายครับเข้าเรื่องดีกว่า ครับผม ก็วันนี้ก็ ก็รู้สึกประทับใจครับที่มาค่ายวันนี้ครับ ก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนรู้รู้ว่าแบบของสามเรานี่หน้าตาทั้งสวยหล่อทุกคนเลย ครับ ครับผม ก็ได้รู้จักได้ ร่วมงานเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย ได้รับความสามัคคีนะครับผมได้สนุกสนาน friendly ปะปนกันไป แล้วก็สำหรับพี่ๆวิทยากรวันนี้ก็มอบความรู้ สร้างประสบการณ์ต่างๆที่ไม่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครให้กับผมแล้วก็พวกเราของสามทุกๆคนเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ครับผม
ส่งต่อส่งต่อไมค์ผู้กล้านี้ให้กับสีไหนครับ
ต่อไปสีไหนอยากพูดดีครับสีไหนดีครับ ครับถามถามนะครับ พอดีผมชอบ สีชมพูครับเอาเป็นสีชมพูครับ
ขอบคุณครับโอ้สีชมพูขอตัวแทนหน่อยครับ ผู้กล้าของเราผู้กล้าของเรา สุดยอดสุดยอดนะ เอาไม้ไม้เดี๋ยวให้อ่าแนะนำตัวให้เพื่อนๆไอ้พี่เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยครับอ่ะ
ก็ ชื่อบีมครับ ครับ ก็มาจากสารศาสตร์วิทยาลัยคลองหลวงครับคลองสาม หมู่หนึ่งครับ ก็ดีตั้งแต่ขึ้นรถบัสมาผัดกะเพราอร่อยมาก ใช่ ไม่ไม่คือผมขึ้นรถบัสใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ย ผมผมขึ้นรถบัส พอผมกินเสร็จรู้ไหมผมทำไง กินน้ำต่อ พอกินน้ำเปล่าต่อใช่ป่ะ ผมหลับเลย เออ ผมตื่นอีกทีผมถึงค่ายแล้วคนข้างๆปลุกด้วย ก็ก็ดีอ่ะ ใช่ครับ คือมันใช่เลยอะครับ
ส่งต่อส่งต่อสีไหน
สีแดงครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนสีแดงเลยครั บ อ่ามีการส่งเสียงเชียร์นะครับผมอ่ะ
ต้องบอกว่าสีเนี้ยเสียงเขาดัง
มา อ่าเสียงเขาดังมาก
เขากรี๊ดตั้งแต่ อ่าสระว่ายน้ำข้ามมาถึงสนาม
อ่าตัวพี่แรงไม่หมดนะครับเสียงที่ยังมีอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ข่าวขอบคุณพี่ๆเขาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆหน่อยที่ทำให้เราหายเหงาอ่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับ แล้วก็พี่ทีมงานอบตที่ช่วยดูแลพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อนในทีมผมผมขอบคุณมากเลย ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าชื่นใจมาก
อ่า โอเคขอบคุณกับเพื่อนเราด้วยนะครับ อ่า โอเคนะเรือสีไหนสีไหนไม่ออกมา ไหน
สีส้ม
อ่า orange ของเรา orange color นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับสีส้มหน่อยครับ เอ้ย
ครับสวัสดีครับ ชื่อก้านนะครับ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจรามอินทราครับ ก็เรียกสั้นๆ วี แบค ก็ได้ครับ ก็ แน่นอนครับ ผม ไม่มีใครอยู่โรงเรียนเดียวกับผมเลย ก็มีเพื่อนมาแค่คนเดียว
ครับ
ก็ดีใจที่ได้ได้เจอกับเพื่อนใหม่ทุกๆทุกคนนะครับ ก็ กิจกรรมค่อนข้างดียอมเออที่วิทยากรครับ ยอมรับเลยว่า แก้ปัญหาบางอย่างได้ดีมากเลยครับ คือ ถึงและไหนแต่ก็ ไม่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเขาทำได้ดีมากเลย
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆมากครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆอบตทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนให้มีค่ายนี้เกิดขึ้นผมประทับใจค่ายนี้มากครับ ครับภูมิใจกับฐานวันนี้มากๆเลยครับ สอนให้เราได้สามัคคีให้อดทนครับ ก็แทบทุกสิ่งทุกอย่างความมีสมาธิความมีไหวพริบใช้ในการทำงานได้ครับค่ายนี้ก็เรียกได้ว่าจัดมาได้อย่างเหมาะสมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหปิดจบได้สวยงามปรบมือครับ อ่ะปรบมือทุกสีแล้วเนาะตัวแทนทุกสีมาเรียกว่าพูดได้ดีมากเนาะได้ได้เข้าคิดในการใช้ชีวิตต่างๆอ่ะเดี๋ยวถามก่อนมีมีคนไหนอยากจะออกมาพูดอะไรอีกไหม
เป็นความประทับใจส่วนตัวที่เพื่อนอาจจะยังไม่ได้พูดถึงจุดนี้แต่เรารู้สึกว่าประทับใจมากๆ
มีบ้างมีไหม อ่า อ่ามีไหมครับมีไหมครับให้โอกาสให้โอกาสผู้กล้าของเรา มีไหม
ดิวไหม
อ่า
สบตาใครสบตาเรียก
มีไหมครับมีไหมครับอยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหม
เกมไหม
อ่า โอกาสนะโอกาสที่จะจะได้มาเป็นผู้กล้าตรงนี้ได้มาแชร์สิ่งดี
เราเราออกมาแล้วเราออกเราออกมาแล้ว
ครับผม ท้องท้องอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ่า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอาโอเคถือว่าประมาณนี้รายการนะขอเสียงปรบมือให้กับเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกคนค่ะ
พี่ๆเนาะก็ตั้งใจนะครับกิจกรรมให้กับพวกเราพอได้ยินได้ยินพวกเราได้พูดได้สะท้อนความรู้สึกวันนี้โอ้โหชื่นใจเลยนะครับชื่นใจเลยเนาะก็ทั้งพี่อบตทั้งพวกพี่วิทยากรเนาะก็ตั้งใจนะครับเตรียมกิจกรรมมาที่จะให้พวกเราก็เรียกว่าอ่ะหลายสัปดาห์เลยแล้วกันเนาะ
ใช่เต็มที่กับทุกๆกิจกรรมนะคะ
อ่า ใช่เพราะว่าก็หวังว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆข้อคิดจากการทำกิจกรรมเนาะแล้วก็จะ
ใช่
ได้นำไปใช้ประโยชน์เนาะในการที่ได้บอกว่าดำเนินชีวิตเออได้ไปอยู่ร่วมกับสังคมได้ไปทำงานกับพี่อบตเองเราจะได้เป็นบุคลากรเนาะเป็นบุคคลที่ดีของสังคมต่อไป
ค่ะ ใช่แล้ว เป็นคนมีคุณภาพ
ใช่ครับผมอ่ะสำหรับข้อคิดก็ประมาณนี้เนาะก็ให้เราไปแชร์กับเพื่อนได้หลังจากนี้นะครับผม
ใช่แล้ว
อ่าโอเค
แล้วเราต่อไป
ต่อไปนะครับพี่
นะคะ
กิจกรรมเราไม่หมดเพียงเท่านี้
ต่อไปนะคะ
เรียกได้ว่ามาถึงกิจกรรมช่วงไฮไลท์
ใช่แล้ว
ไฮไลท์สำคัญ
เราจะไม่ได้รู้จักกับเกริ่นไว้ก่อน
อ่ะ
เราจะได้รู้ว่าเรามีรางวัลด้วยนะคะกิจกรรมเรามาทั้งหมดนะคะเราก็มีรางวัลให้น้องๆด้วย
อ่า ใช่เป็นรางวัลของคนทุ่มเท
รางวัลของคนเพลงของแต่ละสี
อ่า ใช่โอเคนี่ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง
ว่าเรา
อ่านะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะผมเราจะได้พบกับ พี่ชายสุดหล่อของเราเนาะเดี๋ยวเขาจะพาพวกเรามาทำอะไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับผมก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โด่งดังๆเลยนะครับปรบมือดังๆให้กับพี่โด่งเลยค่ะ
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวพอนอกจากแนะนำพี่โด่งแล้ว
โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับผมให้พวกเรา เราจะปิดไฟนะครับผมน้องๆครับอ่าปิดหน้าจอด้วยนะครับผม
ฮัลโหลทดสอบ ปิดจอด้วยค่ะปิดจอด้วย อ่าอยู่ในความสงบค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในความสงบนะคะตอนนี้เราอยู่ในความมืดกันนะคะ อ่าทุกคนอยู่ในความสงบนะคะ กิจกรรมต่อจากนี้ เป็นกิจกรรม ที่ต้องอยู่ในความมืด น้องๆคนเงียบค่ะเงียบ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 
ครับ
ลองนึกนะคะอาจจะอยู่ใน ป่าที่ลึก ที่ที่น้องคุ้นเคยนะคะแต่รู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นเพราะไม่มีสัตว์อะไรทั้งนั้น
ถูกต้อง อ่าแล้ววันนี้
แล้ว
อยากให้พวกเราเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟลชค่ะเปิดแฟลชเปิดแฟลช
เปิดแฟลชก่อนพร้อมกันหันมาตรงกลางครับเปิดแฟลชตรงกลาง
อ่าเปิดแฟลชจุดไฟกันค่ะเปิดไฟจุดไฟ
เปิดเปิดจุดแฟลชตรงกลางพี่ครับผม
อ่าเปิดแฟลชกันนะคะ
อ่า
ใครมีเปิดแฟลชเลยค่ะ
เปิดแฟลชมาทางพี่ครับผม
อ่า
แล้วมาตรงกลางไว้ครับ
เปิดแฟลชเปิดแฟลชเปิดแฟลช
หันไปทาง
เปิดทั้งวงแล้วใช่ไหมคะ
เปิดหมดยังหมดยัง
เปิดยังยังเปิดยังยัง
อ่าจู่ๆนะ
อ่าไม่มีนะคะ
เข้าสู่กิจกรรมมันศักดิ์สิทธิ์นะครับน้องและหันไปทางหน้าจอเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมอ่า
โอเค
เดี๋ยวชูไฟไปทางหน้าจอนะครับ บัดนี้ได้เวลาเข้าสู่กิจกรรมรอบกองไฟ ค่าย คลองสามยุดยุดแคมป์ณบัดนี้
ชูไฟ
ชูไฟไปที่หน้าจอเลยครับเร็ว
ชูไฟค่ะจนกว่าไฟจะติดจนกว่าไฟจะติดนะคะ
ต่อไปมาครับ อ่
เหรอ อ่า
ทั้งหมดลุกขึ้นครับอ่าปิดโทรศัพท์มือถือ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
แล้วทำเป็นรอบวงกลมนะครับผม เออ
ขวาหัน
เอาให้มันวงกลมหน่อยได้ไหมอ่า
ระวังนะ
รอบนี้นะครับเราจะเข้าสู่กิจกรรมรอบกองไฟนะครับน้องๆเมื่อกี้จะมีไฟในห้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าสีไหนจะได้ออกคิวก่อนของใครเป็นคนพูดดีพี่ไพ่คนเลือกนะอ่าปรบมือแล้วเราไปพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆเดี๋ยวนะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดมา ลมเพลมพัดมาแต่จะบอกให้ พัดใส่สี
สี
สี
สีอะไรดี
สีให้พี่เลือกเลย
สีเขียวค่ะ
สีเขียวขึ้นมาทันที